Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทยสร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ ต่อจากหอคอยศรีลำดวนไปแล้วนะครับผมพามาเดินเล่นใกล้ๆแห่งนี้มีสวนสาธารณะที่ชื่อว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษที่แห่งนี้เนี่ยนอกจากเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษแล้วยังมีสวนสัตว์ที่ซ่อนอยู่ในสวนแห่งนี้อีกด้วยแหละครับเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้เจอสัตว์อะไรกันบ้างไปกันครับ นกเขาไอ้นกเขา นกเขา หน้าเหมือนแมวเลยอ่ะ โอ้ยลิง ลิง มีลิงไหมเนี่ย โอ้โห หมูพะโล้ปะเนี่ยไม่ใช่นี่มันฮิปโป ฮิปโปโปเตมัสโอ้โหเขานอนอยู่ในน้ำครับตรงนี้ จริงๆนะเนี่ยหลายคนไม่รู้ว่าฮิปโปเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆเลยนะครับ โอ้เขานอนอยู่อากาศร้อนเนี่ยนะ อุ้ยนี่เป็นบ่อฮิปโปทั้งหมดเลยนี่ก็ฮิปโป นี่เลย เฮ้ย นี่เสียงฮิปโปเสียงฮิปโป เฮ้ย คำรามอ่ะฮิปโปคำราม หมีหมาตัวเหม็นเหมือนกันนะเนี่ย อาบน้ำบ้างเปล่า วันนี้ทั้งวันนะครับผมพาไปตะลุยจังหวัดศรีสะเกษมาทั้งวันเลยถึงแม้ว่าอากาศของภาคอีสานเนี่ยจะค่อนข้างร้อนแต่ว่าสนุกแล้วก็เต็มไปด้วยสีสันของที่อย่างนี้นะครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็มีเสน่ห์ซ่อนอยู่เรื่องราวที่ผมพาไปอย่างเมื่อเช้าเนี่ยไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาไม้ที่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีดอกบัวเนี่ยปลูกบานสะพรั่งเลยชาวบ้านเขาก็ไปหาปลาไปเก็บบัวไปขายนี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็พาไปนั่งเล่นจิบกาแฟกินอาหารกันที่นาตาคาเฟ่นะครับที่นั่นเนี่ยเขาเต็มไปด้วยนาที่เขียวขจีแสงแดดที่ส่องลงมาถ่ายรูปเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆเลยล่ะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็นั่งรถไปกันต่อนะครับไปที่วัดล้านขวดที่อย่างนี้เนี่ยเขาใช้ขวดในการก่อสร้างขึ้นมาเป็นวัดเราได้เห็นความสวยงาม ทางสถาปัตยกรรมที่เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อน น่าจะเป็นที่หนึ่งเดียวในไทยก็ว่าได้ อยากให้ได้ลองมาเที่ยวกัน แล้วผมก็เดินทางเข้าเมืองกันต่อนะครับ ไปดูหอคอยที่สูงถึง 16 ชั้นก็ว่าได้หอคอยแห่งนี้เนี่ยเราสามารถมองวิวได้รอบทิวทัศน์ 360 องศาของจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ ปิดท้ายอย่างสวยงาม เด็กๆชื่นชอบแน่นอน เพราะว่าผมพามาเที่ยวสวนสัตว์ ไปดูน้องฮิปโปน่ารักน่ารักอาบน้ำกัน โอ้โห วันนี้เนี่ยแผนที่ท่องเที่ยวที่ผมได้รวบรวมมาให้ หวังว่าจะถูกใจครอบครัวนะครับ ลูกเด็กเด็กแดงนะตายายมีความสุขกัน ถ้าอยากเที่ยวแบบผมสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างในขณะนี้เลย จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง ถ้าเที่ยวทั้งทีเนี่ยอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับผม เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ผมจะพาไปเที่ยวไม่ซ้ำทางจังหวัดไหน ติดตามให้ดี ห้ามพลาดนะจ๊ะ โจอี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ผมพามาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามใกล้ๆกับกรุงเทพเดินทางมาเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ผมจะพาไปดูสวนส้มโอที่เขาว่าส้มโอที่นี่เนี่ยทั้งขาวทั้งอวบแล้วก็หวานมากๆ จะได้ลองชิมในสวนแห่งนี้นะครับ ได้แล้ว สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้หลานโจอี้จะมาขอเรียนรู้การทำว่าวด้วยนะครับลุง ปึ๊บแล้วก็แค่นี้มันอยู่แล้วครับ อยู่แล้วเหรอ
อยู่ไหม
เฮ้ย เป็นไปได้ ชุมชนบ้านบางพลับแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีการสอนทำขนมช่อม่วงใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
โหกว่าจะได้สักชิ้นนี่ใช้เวลาเหมือนกันนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ ถึงบอกว่าส่วนใหญ่แล้วสาคูไส้หมูเราจะหาทานได้ง่าย แต่ว่าตัวช่อม่วงกับช่อมะลิเนี้ยมันจะหาทานได้ยากกว่า เนื่องจากว่าวิธีการทำใช่ค่ะ
มันค่อนข้างประณีตนะครับ
งานมันจะประณีตกว่า
ขอขอบคุณ King Power บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน